ผมผมอยากสมัครเป็นช่างครับ
อายุเท่าไหร่
อายุสิบสามครับ
สิบสาม
เด็กก็มีหัวใจนะครับอายุสิบสาม
รู้รู้ว่าเด็กมีหัวใจคนเรามีหัวใจทุกคนเว้ยเพราะอะไรถึงอยากเป็นช่าง
เพราะอยากเป็นช่างครับ
เพราะอยากเป็นช่างครับ
ไอ้นี่มันจะบิดตังกูเว้ยวันนี้มันให้ไปซ่อมรถนอกเมืองมันจ่ายมาห้าร้อยน่ะ
ไม่ต้องการนะคนประเภทเนี้ยไม่ต้องการในอู่นะ
โอ้ยผม
สุดยอดเลยเนี่ย
เชิญออกมาจากอู่นะครับ
ไม่เอาอ่ะผมอยากสมัครอ่ะ
ผมเชิญดีๆนะอย่าให้เชิญด้วยน้ำตา เธอขอกอดหน่อยเร็ว
ๆมา
โอ้โหอวยพรหน่อย
พี่โอ
ขอให้เธอได้ออดี้
อะไร
ไปนั่งด้วยกัน
ได้ได้ได้ ลงมาดิเฮ้ยเฮ้ยซีโอมีคนมาชูนิ้วกลางในอู่อะแบ็คลิส
มันชื่ออะไรวะไอ
ไอเด็กกระโปรงนั่นไงที่มาสมัครช่างแล้วไม่ไม่เข้าอ่ะ
ใช่เหรอ
เออแบ็คลิสเลยประกาศแบ็คลิสดิ
แล้วมันชื่ออะไรวะ
ไม่รู้แม่ง
ก็ช่างไอไอสิบสามก็มีหัวใจใช่ปะ
เออประกาศเด็กอายุสิบสามก็มีหัวใจแบ็คลิสหนึ่งชั่วโมงประกาศไป
เขามาสมัครแต่เช้าแล้วเนี่ยมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วเนี่ย
อายุมึงไม่ถึงอะขนมึงยังไม่ขึ้นน่ะกูไม่เข้าหรอก
มันช่วยแยะ
กูไม่ไหวแล้วมากระทืบมาหน่อยดิขึ้นรถดำเลยมาไม่ไหวแล้ว
สุพัฒน์ รับบ้านหน่อยดิ
เธอไปกระทืบเด็กหน่อยดีกว่าปะ
ข้างบนเนี่ยดูดิ
ทืบเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถดำแม่งเลยให้แม่งพังเลย
ทืบเด็กทืบเด็ก
เสียค่าพาวอีกสองพัน
ไปดัมเด็กก่อน
มึงคิดว่ามึงเล่นกับช่างเหรอ
รอดิเฮ้ยรอดิ
เอาเหรอ
เอาละ
เอามาดิ
มาดิ
มาดิมาดิ สัตว์เสียงยังแหบเสียงยังไม่แตกเลยเฮีย รถมึงแรงเหรอไอเวนมาดิ ก็มาดิวะเฮ้ย พังยัง พังยังพังยัง
ยัง
กระทืบเด็กนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยความความต้องลงต้องลง อย่าอย่าชนนะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ดูโลดิดูโลดิ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
งับลงแล้ว เอาละ เฮ้ย
พังมัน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 ขับไม่ได้
ไม่พังขับได้อยู่
ต้องลงครับต้องลง
ไม่ได้แล้วโอ้ไม่ได้แล้ว
ไม่รอดหรอกไอ้หนุ่มเอาลงมาลงมาอย่าเก๋า ลงมาลงมา
ตัวตัวไม่ได้
มาดิลงมาดิ
มัดนะ
มาดิ
ชนะได้เป็นช่างเปล่า
ก็ลงมาดิก็ลงมาดิ
โอ้โหเชยอาวุธเขามือเลยว่ะ
ก็บอกให้ลงมาก็ลงมา เอ้ยตีมาดิตีมาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูต้องสวนแล้วป่ะเว้ยกูไม่ไหวแล้ว
สวนดิสวนดิสวนดิ
สวนแล้ว เฮ้ยกูจะต่อย
มือพอแล้วมั้ง
ใช้มือดิใช้มือดิเออใช้มือก็พอ ใช้มือก็พอใช้มือก็พอ
พี่รออยู่ไหนวะ เออ
ปล่อยดิปล่อยดิขอหนึ่งหนึ่งดิ
โอ้โหนั่นแหละสิบเจ็ด
ปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิ ก็ขอหนึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอ
โอ้โหนั่นแหละสิบเจ็ดอ่ะ
แล้วจะร้องอะไรเฮ้ยร้องอะไรร้องทำไมร้องทำไม กระจอก โอ้โห
มามาช่วยด่วนเลยมานี่มานี่มาช่วยด่วนเลย
โอ้โหช่วยไม่ได้ว่ะ
ได้เหรอ
จนปัญญาช่างว่ะอย่างเงี้ย
โอ้โหช่างโอ้โหเป็นช่างทั้งทีมันมันต้องช่วยเหลือประชาชนดีอย่าง
ช่วยพาวอ่ะ
พาวได้นะแล้วก็ไปเบิก
อ่ะได้อ่ะช่วยช่วยพาวช่วยพาวช่วยพาวหน่อยช่วยพาวหน่อย
มันต้องพาวเท่านั้นมันโลกโอ ขับยังไง
ช่วยพาวอ่ะช่วยพาวงั้นช่วยพาว
ขับยังไงให้มันเป็นอย่างงี้วะเก่งว่ะ
เดี๋ยวผมไอ้นี่ไม่โง่
อันนี้ชมใช่ไหมอันนี้คือชมใช่ไหม
ชมดิ คือขับยากนะเว้ยให้มันเป็นเงี้ย
อ๋อโอเคเฮ้ยเพื่อนโอ้โหภูมิใจเลยว่ะ
ผมไปส่งที่พาวไป
อ่าโอเคครับ
อุ้มกันมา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 
โอเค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 
ค่าบริการห้าร้อย
ฮะ โอ้อะไรเนี่ย
ว่าไงคุณตำรวจผม ผมมารับเคส
เออมีเหตุจกปูนแถวนี้
รถเขาติดอยู่ตรงเนี้ยตรงร่องรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ขอคนตัวได้ไหมครับ
อ่าครับผมครับผมว่าไงครับ
มารับเคสอ่ะ
ตำรวจ
ตำรวจ
ไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว
ว่าไงครับ
เป็นช่างมารับ
ขอเนี่ยคนตัวได้ไหม
เออถ้าถ้าไม่อนุญาตล่ะครับ
ตะกุตะกักใหญ่เลย ชัดมาก โคตรชัดเลย โคตรชัด
เลยเลิกเลิกไปนะ
ไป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 หรือ
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบไปส่งพาวแล้ว
ไม่มีสิ่งของผิดกฎหมาย
ครับผมครับผม
แน่เห็นยัง
ขอบคุณที่ความร่วมมือครับ
ขึ้นมาคุณลูกค้าเร็ว
มันเราเราไม่ค่อยถูกกับไอ้นี่ไอ้ตำรวจอ่ะคือคือมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แนวพวกเราอ่ะพวกเราส่งเองไง
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
อ๋อ
เออใช่คือแบบเห็นตำรวจก็ต้องวิ่งไงทรงเดินอ่ะ
ห้าร้อยครับเลขเก้าสิบแปด
ครับผมได้ครับได้ครับไอ้ปล่อยปล่อยอุ้มดิจะให้ตังค์เขาจะให้ตังค์ กระเป๋าดีได้อะไรครับ
เก้าแปดเก้าแปดครับ
อะไรครับเพื่อน ไปขโมยขโมย
อ่า ฮัลโหลกูโดนบิดตังมอไซค์สองคน
เอเหรอ
มอตรงตรงเอป่ะพี่
ตรงเอ
มอไซค์ลายไฟใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไอไอที่ใส่หมวกดำๆใช่
ใช่ใช่ใช่ ส่งเอเทปูนส่งเอเทปูน นู่นไงเอ้ยนั่นไงสองคนนั้นน่ะชัวร์เลยให้ช่างกระลุมกระทืบมันดิ
พี่นะเออ
หน้าหน้าหน้าอู่อ่ะหน้าอู่น่าจะใช่ นั่งดิขับรถบัมเลย
เดี๋ยวผมไปคุย
ไอพี่ใช่
เฮ้ยเขาเขาเขาเออไม่ไม่ไม่เขาเขาแบ็คลิสเอาเอาเฮ้ยอย่า
เอาเฮ้ยช่างช่างใจเย็นเฮ้ยช่าง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยช่าง
เฮ้ยช่างใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดีไปดีคือรถดีคือรถดีเฮ้ยโอ้โหไปไปเอา
ปล่อยพี่พี่ปล่อย
คืนคืนช่าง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 ปล่อยปล่อยผมปล่อยผม
ไม่ไม่ไม่มีปล่อยไม่ปล่อย
ไอ้
บิดช่าง บิดช่างเหรอเอาเอาให้ตายเอาให้ตาย
มาดีจุกคีบัสเตอร์
เอาให้ตาย
ปล่อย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 ผมเอง
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เด้อถ้าปืนผมอ่ะ ก็มาดีก็มาดี
เอาดีเอาดีเอาดีดิ
เฮ้ยชุบเลยช่างเฮ้ยชุบเลยหมอ
อย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบ
อย่าเพิ่งชุบ
โอเค
ไปไปไปน้องรักไปน้องรัก ไปคือ
มึงช่วยกันเหรอ
ไปผมขอโทษช่าง
สัตว์เอ้ย
โอ้โหแม่
เอาดิเอาดิ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อย่าเพิ่งชุบ
เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไง
เล่นใครอ่ะเล่นใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นใครอ่ะ
บิดช่างอ่ะมันบิดช่างไง พอดีผมจะแจ้งความนิดนึงมีคนบิดเงินช่าง จะเอาเรื่อง
มามาที่สอนอเลยครับ
ซ่ากูเหรอกูแจ้งความเลยกูไม่ค่อยไม่ค่อยแจ้งใครด้วยมึงโดนหนักกูบอกไว้ก่อน มันจะได้เข็ดมันจะได้เข็ดบิด
เอาให้ลาบเอาให้ลาบ
บิดผิดคนนะโด ไปทรงเอมึงโดน มึงโดนแน่มึงโดน บิดใครไม่บิดมาบิดเจ้าของอู่ คุณตำรวจจะได้พยานใช่ไหม
โอ้ โอ้หมอ
พยานก็คือคุณตำรวจนั่นแหละเป็นพยาน
หน่อย
ฮะ
คุณตำรวจไปค้นตัวสองคนนี้จำได้ไหม ก็คือสองคนนี่แหละ
อ๋อเอ้า
ทำไม
เขาไม่จ่ายตังค์ผมไงเขาบิด ผมกำลังไปส่งเขาที่พาว
แล้วไงต่อ
ผมคิดเขาห้าร้อยตอนแรกรถเขาติดอยู่ตรงร่องตรงนั้นแล้วผมไปพาวให้เขาแล้วเขาให้ผมไปส่ง
อาหารได้ดี
ให้ผมไปส่งที่พาวผมไปส่งเสร็จเขาไม่ให้ตังค์ผมเขาบิดเขาเบิกรถเสร็จแล้วเขาขับไปเลยใช่
อ่ะเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยถ้าเป็นตามอย่างที่จ้างสองคนนี้พูด ก็จะโดนข้อหา ขโมยสินทรัพย์ผู้อื่นนะก็จะจับปรับอยู่ที่ สองพัน แล้วก็จำคุกอยู่ที่ สิบนาทีนะครับผู้เสียหายสามารถเรียกร้องได้ไม่เกิน ห้าพัน
เอาเอาคนละห้าพันเลยครับ
โอ้โหเกินไป
โอ้ห้าร้อยเป็นห้าพันโอ้
จะได้เข็ดจะได้เข็ดจะได้เข็ดเข้าใจไหม ทำอะไรคิด
มีสองล้านเหรอ
ทำอะไรให้ทำอะไรให้คิด อ่าจากห้าร้อย
ไม่จริงจังไง
จากห้าร้อยไม่คือผมจะดัดสันดานไงจะได้เข็ดไงจะได้เข็ดไง อย่ามาแหย่มกับช่างไงนะ
ครับผม
หมอฉีดยา
โอ้ยโอ้ยเอาประมาณไหนก็ได้ครับโอเคครับ
แล้วโดนปรับไม่ได้คุณตำรวจสองคนนะโดนอีกใช่ไหม
โดนอีกสองพัน
โอ้เกินไป
คนละสองพัน เป็นคนละเจ็ดพันอีกยี่สิบนาทีสิบนาทีไปลดให้เขาหน่อย
โอ้เกินไป
คนละสิบนาทีไง
อันนี้อันนี้ขอนะลดลดให้เขาหน่อยกันนะสิบนาทีก็ได้
หมอครับหมอ
หวังหวังหวังว่าจะไม่ซ่าอีกนะไอ้หนุ่ม
หมอครับมาเนี่ยหมอ
จัดมาหนักๆค่ะจะได้มีกำลังใจถอดค่ะ
จะเอาเท่าไหร่ดีวะ
เออมันถอดยากจังวะตัวเนี้ย
ขอแค่พูดมา
เสียงแข็งด้วยโมโหโมโห
ใจเย็นดีค่ะ
มันเขี้ยวมันเขี้ยว
มันหื่นจังวะ
หื่นกระหายกระเฮี้ยนกระหือรือมากเลยอ่ะ
ซีโอกูนี่เป็นไรวะของขาด
มันเขี้ยวมันเขี้ยว
ปกติซีโอไม่ใช่คนนี้นะเว้ยจริงจะรู้ปกติเขาเป็นคนสุขุมใจเย็นมากนะ
ใช่ใช่
ค่อยๆเปย์ค่อยโอ้โห ใครร้องใครร้อง เฮ้ยอุ้ยเอาใจซีโอพิเศษว่ะเฮ้ยคุกกี้ซีโอเกินว่ะ
คุกกี้อะไรขนาดนี้น่ะ
เอาใจเป็นพิเศษเป็นไรคนโอ้โห
โอ้โห
ซีโอ เตือน
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห มือนึงเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ไหนลองขู่แบบเสือสิ
คนละจิตเลยอ่ะคนละจิตเฮ้ยได้ข่าวว่าตอนสอบตำรวจเนี่ยเขาให้ร้องอะไรด้วยนะสักอย่างอ่ะ
อ่าเหรอ
โอ้โห
ขอขอ อา แบบยาวๆได้ไหม
ขอขอแบบนี้ดีกว่าครับ R R R O O O E E E ครับรวมๆมาเลยฮะอย่างละสามที
เงินเงินไม่ไปงานมันจะเดินเหรอ
เลยอะคะ
เออมี
จัดให้หน่อยดีค่ะ
โอน
โอนโอน
โอนไวว่ะ มีโอนไว
โอนเลยเหรอ
จัดไปห้าหมื่น
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงขอ โอ้ยจอน ลูกค้าขอขอพิกัดจอนเลยอ่ะ
โอ้ โคตรดี
มีความสุขจริงโว้ย
A few moments later.
หืมว่าไงหนู หนูว่าอย่างไรหรือ
เอาดิเขาบอกซีโอก็ตบบ้างเหลียง เอากันเอากัน
ของพี่ทางงานไกลจังอ่ะ
เหมือนเที่ยวจะรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ๊ย
อุ้ยร้องด้วย โอ้โห เคยยิง ยังไม่ยืนอีกไอ้จอนนี่
เสียจอนมาเสียจอน
จอนนี่ตีกางเกงโอ้โห สี่หมื่น
เสียจอนมา
โอ้โห
น้องก็ทำเพื่อความสุขพวกพี่อะแหละ
มันก็ไม่ไหวก็เร็วเกินเร็วก็จมจม มุดมุดมุดอีก
จมใหญ่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ทำไมเมาส์มันคลิกช้าอย่างนี้ หมดแรงแล้วอ่ะเหลืองทั้งตัวแล้ว
เป็นไง จอนนี่
เมื่อยมือหมดแล้วฮะ